เรื่องราวของสามีภรรยาที่กำลังจะถูกธนาคารยึดบ้าน แต่พวกเขาเนี่ยกลับเอาเงินที่มีทั้งหมดไปเสี่ยงดวงจนหมดตัว กระทั่งมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งเกิดสนใจในภรรยาสุดสวยของเขาขึ้นมาเลยยื่นข้อเสนอเงินจำนวนหนึ่งล้านดอลลาร์แลกกับการอยู่กับเธอเพียงหนึ่งคืน และการตัดสินใจของทั้งคู่ครั้งนี้มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลในภาพยนตร์เรื่อง Indecent Proposal ข้อเสนอรักนี้ไม่อาจกัน ได้เรื่องมาเนี่ยจะเป็นการเล่าเส้นทางรักระหว่างเดวิสกับไดอาน่าที่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมาถึงทางตัน ส่วนไดอาน่านั้นเธอนั้นก็มีความเชื่อว่าถ้าเราต้องการอะไรมากๆเนี่ยให้ลองปล่อยมันไป และถ้ามันวนกลับมาหาเราอีกครั้ง นั่นก็แปลว่ามันเป็นของเราตั้งแต่แรก จากนั้นภาพนั้นก็จะตัดมาในสมัยเรียนที่ไดอาน่าเนี่ยได้เจอกับเดวิส ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ต่างปิ๊งรักกัน ก่อนเขาเนี่ยจะขอเธอแต่งงานวัยสิบเก้าปี แต่เมื่อครอบครัวมองว่ายังเด็กไป ทั้งสองเนี่ยก็เลยหนีมาแต่งงาน และอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ตอนนั้น จนมาถึงทุกวันนี้ โดยเดวิสนั้นก็เป็นสถาปนิก ส่วนไดอาน่าเนี่ยก็เป็นนายหน้าขายบ้าน ทั้งคู่เนี่ยก็ชอบพากันไปดูที่ดูทาง อยากจะมีบ้านในฝันเป็นของตัวเอง ก่อนจะตัดสินใจไปกู้เงิน ซื้อที่สร้างบ้านทีละนิดทีละน้อย แต่วันนึงก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มถดถอยทำให้เดวิสนั้นก็ถูกเลิกจ้าง ส่วนไดอาน่านั้นก็ขายบ้านไม่ได้ ทางธนาคารเนี่ยก็เลยส่งจดหมายผ่านมายังทนายเพื่อนของเดวิส ว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยรายได้แทบเป็นศูนย์ทำให้ธนาคารเนี่ยก็ต้องเร่งรัดการใช้หนี้เป็นจำนวน ห้าหมื่น ดอลลาร์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านที่กำลังจะสร้างนั้นก็จะถูกขายทอดตลาดทันที ได้ยินอย่างนั้นไดอาน่านั้นก็เครียดจัด เงินจะใช้จ่ายเนี่ยก็แทบไม่มี เดวิสเนี่ยเลยเสนอหาทางออก บอกว่าเขาเนี่ยจะไปรับจ้างขับแท็กซี่ ซึ่งเขาที่ไม่ได้สักแดงเนี่ยก็ต้องแบกหน้าไปยืมพ่อมา ห้าพัน แต่ในคืนนั้นไดอาน่านั้นก็ละเมออยากจะหาเงินใช้หนี้ให้ไวๆ จอห์นเดวิสนั้นก็คิดบางอย่างออก ขับตรงมาที่ลาสเวกัสเพื่อเอาเงิน ห้าพัน ที่ยืมพ่อมาเนี่ยมาเสี่ยงดวงกลับไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมือขึ้น แท่งอะไรไปก็รับทรัพย์รัวๆ ส่วนไดอาน่าที่เดินไปรอบๆเนี่ยเธอนั้นก็แวะเข้าร้านเสื้อผ้าและแอบจิกขนมในร้านกิน แต่ในตอนนั้นเนี่ยก็มีหนุ่มใหญ่ไฮโซมองมาพอดี เธอที่เขินอายเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็เดินหนีไป จากนั้นไดอาน่านั้นก็เอาชุดหรูหรามาลองสวม แต่อยู่ๆเนี่ยเสี่ยคนเดิมนั้นก็เดินมาทักยุให้เธอเนี่ยซื้อชุดนี้ แต่เธอที่ไม่มีเงินเนี่ยก็รีบถอดคืน เขาที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็จะซื้อให้เธอ บอกว่ามันเนี่ยคู่ควรกับเธอที่สุด ซึ่งเธอที่ไม่ต้องการเนี่ยก็จะเดินหนี บอกว่าชุดนี้เนี่ยมันไว้ขายก็จริง แต่สำหรับเธอเนี่ยมันไม่ใช่ เขาที่ดีอย่างนั้นเนี่ยก็ชอบใจ มาที่เดวิส เขานั่นก็ยังคงดวงดีไม่หยุด พอเห็นว่าภรรยามาดูเนี่ยเขานั่นก็ให้เธอจุ๊บเอาเลิก ซึ่งเธอนั้นก็ปังไม่ต่างกัน กินเรียบหมดทุกกอง และเศรษฐีที่มองดู ก็เห็นว่าแม่คนงามนั้นมีเจ้าของ ส่วนเธอที่มองไม่เห็นเขาเนี่ยก็จุ๊บกับสามีโชว์ซะเลย ต่อมาสองสามีภรรยานั้นก็นั่งนับเงิน ซึ่งเดวิสนั้นก็ได้ตั้งเกือบ สามหมื่น เขาที่เห็นเธอมีความสุขเนี่ยก็เลยชวนเธออยู่ที่นี่ต่ออีกสักคืน ขนาดว่าคืนแรกเนี่ยยังได้เยอะขนาดนี้ คืนพรุ่งนี้เนี่ยคงจะรวยน่าดู วันต่อมาทั้งสองนั้นก็มาเสี่ยงดวงต่อเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันกลับไม่หมานเหมือนเมื่อวาน จากที่มีเป็นหมื่นเนี่ยก็เหลือหลักพัน จนทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมานั่งหารือ ว่าจะเอา สี่พัน ที่มีไปเล่นต่อหรือจะพอแค่นี้ ซึ่งเดวิดเนี่ยก็โยนเหรียญเสี่ยงทาย ถ้าออกหัวเนี่ยก็ทุ่มสุดตัว แต่ถ้าออกก้อยเนี่ยก็กลับบ้าน และสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็เอาเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยมาเล่น แต่ว่ามันกลับหายไปในเพียงไม่กี่วินาที ทำให้ไดอาน่านั้นก็ร้องไห้ออกมา จากนั้นระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะกลับไป ก็เห็นว่าคนเนี่ยมุงดูโต๊ะพนันโต๊ะหนึ่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือมหาเศรษฐีคนเมื่อวานนั่นเอง เขาที่อยากรู้เนี่ยก็ถามคนข้างๆ จนได้รู้ว่าชายคนนี้นั้นชื่อจอห์นเกส เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆ แถมโต๊ะนี้พวกเขาเนี่ยก็เดิมพันกันตาละแสน ซึ่งจอห์นนั้นก็เสียไปเกือบล้าน ในตอนนั้นจอห์นนั้นก็มองไม่เห็นไดอาน่า เขาเนี่ยเลยเข้ามาทัก และขอยืมตัวเธอไปจากเดวิส บอกว่าแค่จะยืมไปนำโชคก็แค่นั้น ไดอาน่าที่ไม่เอาด้วยเนี่ยเธอนั้นก็จะเดินหนีไป แต่ว่าคนแถวนั้นเนี่ยก็พากันยุ ไม่ต่างจากสามีที่มองว่ามันนั้นก็น่าสนุกดี ก็เลยยอมให้เธอไปช่วยเขาลุ้นไพ่ และไดอาน่าที่ทำตัวไม่ถูกเนี่ยเธอนั้นก็เกรงไปหมด และสุดท้ายเนี่ยไพ่มันก็ลุ้นไม่ขึ้น จนจอนั้นก็เสียไปอีกหนึ่งแสน ก่อนจะหันมาถามว่าระหว่างไพ่กับลูกเต๋าเนี่ยเธอชอบอะไรมากกว่ากัน ซึ่งพอรู้ว่าเธอชอบลูกเต๋าเนี่ยเขาเนี่ยก็เรียกเจ้าหน้าที่ และเบิกเงินจำนวนหนึ่งล้านเพื่อเอาไปให้เธอเล่น และวางเดิมพันบนหน้าตัก ก่อนเขาจะให้เธอจุ๊บไปที่ลูกเต๋าอันนี้ และทอยมันออกไป ถ้ามอไดอาน่านั้นก็ลุ้นหัวใจจะวาย ก่อนจะได้ยินเสียงเฮที่เธอเนี่ยทำแตกไปอีกล้าน จากนั้นจอห์นนั้นก็เชิญทั้งคู่มาพักที่โรงแรมหรู เพราะอยากจะเลี้ยงดินเนอร์ตอบแทน ซึ่งพอมาถึงโรงแรม มานั้นก็หรูหราหมาเห่า แถมตอนนั้นเนี่ยผู้ช่วยของจอห์นนั้นก็มาขอเรียก และก็เอาของขวัญมาขอบคุณไดอาน่าอย่างดี และมันเนี่ยก็คือชุดที่เธอลองใส่นั่นเอง ในคืนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มาดินเนอร์ตามคำเชิญ จอห์นที่มองดูเนี่ยก็เห็นทั้งคู่เต้นรำกันอย่างสวีทหวาน ก่อนจะเข้าประเด็นถามกับเดวิสว่าเขาเนี่ยวางแผนอนาคตยังไง เขาที่ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยก็ตอบขำๆว่าเขาเนี่ยคงจะเป็นเศรษฐีเหมือนจอละมั้ง แต่ว่าจอเนี่ยกลับจริงจัง เพราะถ้าเขาไม่มีแผนแบบนี้เนี่ยจะหากินหาอยู่พอใช้ได้ยังไงไดอาน่าที่เริ่มไม่พอใจเนี่ยก็บอกว่าแค่นี้เนี่ยมันพอสำหรับเธอ และเงินนั้นก็ซื้อเธอไม่ได้ จอห์นที่ดีอย่างนั้นก็ stun แถมแซวกับเดวิสบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีทุกอย่าง แต่ว่าสู้เดวิสไม่ได้อยู่อย่างเดียว ก็คือการมีภรรยาแบบนี้ และเขานั้นก็อยากทดสอบว่าเงินเนี่ยซื้อทั้งคู่ไม่ได้จริงหรือเปล่า เขาเนี่ยเลยจัดการขอวัดใจ ยื่นข้อเสนอหนึ่งล้านดอลลาร์แลกกับการอยู่กับภรรยาของเขาหนึ่งคืน เดวิสที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เงียบไป ส่วนไดอาน่าที่ไม่พอใจเนี่ยก็ต่อว่าจอห์น แต่เขานั้นก็ตอบนิ่งๆไงทั้งคู่เนี่ยไปลองคิดดูดีๆ เพราะเงินหนึ่งล้านก้อนนี้เนี่ยแลกกับคืนคืนเดียว ทั้งคู่เนี่ยก็จะอยู่สบายไปอีกนาน ในคืนนั้นสองผัวเมียนั้นก็นอนไม่หลับก่อนจะเปิดใจคุยกันเรื่องเงินหนึ่งล้านเพราะเงินนั่นเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้หนี้และสร้างบ้านให้เสร็จได้เลยซึ่งเดวิดนั้นก็เริ่มลังเลเพราะถ้าทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยพวกเขาจะเป็นยังไงกันต่อไปไดอาน่านั้นก็เลยพูดเรื่องอดีตสมัยที่ต่างคนเนี่ยก็ต่างเคยนอกกายและครั้งนี้เนี่ยมันคงไม่ต่างอะไรจากครั้งนั้นก่อนจะตกลงกันว่าหลังจากได้เงินมาเราทั้งสองเนี่ยจะลืมเรื่องนี้และไม่พูดถึงมันอีกเลย วันรุ่งขึ้นจอห์นนั้นก็โทรไปหาเพื่อนในร่างสัญญาเรื่องเงินหนึ่งล้านเพื่อนที่รู้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเขานั้นก็อ้าปากค้างก่อนจะเอาสัญญาข้อตกลงมาให้จอห์นโดยเงื่อนไขเนี่ยมีอยู่ว่าต่อให้ไม่ได้เล่นจำจีหรือต่อให้จอห์นเนี่ยตายคาเตียงยังไงก็ต้องจ่ายเงินล้านก้อนนั้นจอห์นที่ได้ยินนั้นก็ขำแล้วก็เซ็นสัญญาแบบไม่ต้องคิดและแซวทนายว่าฉลาดอย่างนี้เนี่ยน่าซื้อตัวมาทำงานที่นี่จริงๆ จากนั้นเดวิสนั้นก็มาส่งไดอาน่าทั้งสองนั้นก็ลำลากันต่อหน้าจอห์นก่อนที่จะหมดเวลาแยกย้ายกับเธอแต่สุดท้ายเขานั้นก็ทำใจไม่ลงวิ่งตามกลับไปหาเธอแต่ก็พบว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยกำลังขึ้นหอไปกับเศรษฐีคนนั้นเขาที่วิ่งตามไปเนี่ยก็ไม่ทันแล้วทำได้เพียงกระวนกระวายลำพัง มาที่ไดอาน่าจอห์นนั้นก็พาเธอขึ้นหอมาอีกเมืองเพื่อมายังเรือสำราญก่อนจะเตรียมชุดงามๆให้เธอซึ่งเธอนั้นก็แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างแจ่มจนเขานั้นก็ตะลึงในความงามก่อนจะสั่งให้ปิดไฟเรือทั้งลำเพื่อให้เธอเนี่ยได้มองเห็นดาวชัดๆแต่เธอนั้นก็แขวะว่าไม่สั่งปิดแสงดาวไปด้วยเลยล่ะจอห์นที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็ขำก่อนจะถามกับเธอตรงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอตัดสินใจคนเดียวหรือเปล่าเพราะถ้าเธอไม่เต็มใจเนี่ยเขานั้นก็ไม่บังคับแถมยังบอกว่าถ้าเขาเป็นสามีเธอเนี่ยเขาจะไม่ยอมแบ่งเธอให้ใครเด็ดขาดส่วนเธอนั้นก็ถามกลับว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกเธอซึ่งเขาเนี่ยก็ตอบได้ทันทีว่าที่เขาซื้อเธอเนี่ยเพราะเธอบอกเงินซื้อเธอไม่ได้ในตอนนั้นจอห์นนั้นก็หยิบเหรียญมาเสี่ยงทายว่าถ้ามันออกหัวเนี่ยเขาจะขึ้นเตียงกับเธอแต่ถ้าออกก้อยเนี่ยเธอกลับไปหาสามีได้เลยซึ่งพอเสี่ยงทายออกมามันก็ดันออกหัวเขาเนี่ยเลยกระซิบบอกเป็นนัยๆบอกว่าสิ่งที่เธอไม่ได้เลือกเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้น ในเช้าวันรุ่งขึ้นเดวิสนั้นก็นั่งรอเธอกลับมาซึ่งพอเจอหน้ากันทั้งคู่นั้นก็เข้าไปสวมกอดกันทันทีโดยทั้งคู่นั้นก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้ก่อนจะตรงกลับมายังบ้านเพื่อสะสางเรื่องธนาคารให้จบแต่พอมาถึงเจ้าหน้าที่นั้นกลับแจ้งว่าพวกเขาเนี่ยช้าไปสองวันทำให้ที่ดินตรงนั้นเนี่ยก็ถูกขายให้คนอื่นไปแล้วเรียบร้อยเท่านั้นแหละเดวิสนั้นก็โวยวายลั่นเพราะสิ่งที่พวกเขาเพิ่งตัดสินใจทำลงไปเนี่ยมันก็เท่ากับศูนย์เปล่าทั้งหมด และตั้งแต่นั้นมาเดวิสนั้นก็เสียศูนย์เริ่มอยากรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแต่ไดอาน่านั้นก็ไม่เคยเอ่ยถึงมันทำให้เดวิสนั้นแอบไปค้นกระเป๋าของเธอจนได้ไปเจอกับนามบัตรของเศรษฐีเข้าแถมยังไม่เห็นว่าเธอเนี่ยคุยโทรศัพท์และไดอาน่าเนี่ยก็ค้านว่าเธอเนี่ยไม่เคยติดต่อกับจอห์นและไม่รู้เรื่องนามบัตรนั้นก่อนจะขอร้องสามีให้เลิกฟื้นฝอยหาตะเข็บไม่งั้นชาตินี้เนี่ยก็ไม่ลืมเรื่องนี้สักที หลายวันต่อมาไดอาน่านั้นก็เริ่มตามสืบว่าใครเนี่ยซื้อที่ดินเธอไปซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเธอที่รู้ตัวเนี่ยก็บุกมาถึงออฟฟิศต่อว่าจอนต่อหน้าทุกคนที่ฉวยโอกาสชิงของรักของคนอื่นไปเขาที่เห็นเธอโกรธมากเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยจะยอมขายคืนแต่ว่าในราคาสองล้านเท่านั้นเท่านั้นแหละไดอาน่านั้นก็ด่าเขายับแต่ว่าเขานั้นกลับนิ่งมองออกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เกลียดเขาแค่พยายามจะเกลียดเขาให้ได้ก็เท่านั้นซึ่งมันเนี่ยก็เหมือนจะจริงจนเธอนั้นก็เดินหนีไป จากนั้นไดอาน่านั้นก็กลับมาดื่มย้อมใจและพูดคุยกับสามีดีๆเพื่อจะเล่าเรื่องที่ดินให้เขาฟังแต่พอเขาได้ยินว่าเธอเนี่ยไปเจอกับจอห์นมาเขาเนี่ยกลับปาขวดไวน์กระจายหาว่าเธอเนี่ยอยากได้ผัวเป็นไฮโซก่อนจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าถามว่าคืนนั้นเนี่ยไปถึงสวรรค์ชั้นไหนไดอาน่าที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจประชดเขาว่ามันดีที่สุดเพราะต่อให้บอกไปว่ามันเป็นแค่เซ็กไม่ใช่ความรักเขานั้นก็ไม่มีวันเชื่อเธออยู่ดีเท่านั้นแหละเดวิสนั้นก็ระเบิดลงกว่าเดิมแม้ว่าเธอเนี่ยจะพยายามอธิบายว่าคืนนั้นเนี่ยเธอทำเพื่อบ้านกับสามีแต่เขานั้นกลับไม่ฟังหาว่าเธอเนี่ยทำไปเพื่อตัวเองอยากนอนกับจอนจนตัวสั่นไดอาน่าที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเธอนั้นก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก ต่อมาพอรู้ว่าเดวิสอยู่บ้านเพื่อนเนี่ยเธอนั้นก็โทรไปฝากบอกเขาว่าให้เอาเงินล้านนี้ไปเพราะเธอไม่ต้องการมันและตั้งแต่แยกย้ายกันไดอาน่านั้นก็กลับมาเป็นนายหน้าแต่อยู่ดีๆเนี่ยเจ้านายนั้นก็เข้ามาบอกข่าวดีว่ามีมหาเศรษฐีเนี่ยมาดูบ้านหลักสิบล้านซึ่งเศรษฐีคนที่ว่าเนี่ยก็คือจอห์นอีกแล้ว จากนั้นเธอนั้นก็พาเขามาดูบ้านและเขานั้นก็พยายามชวนเธอคุยแถมพอหันไปเห็นบ้านหลังโตเนี่ยเขานั้นก็อยากได้ขนาดรู้ว่าเขาไม่ขายเนี่ยก็จะเอาให้ได้เลยซึ่งพอเข้ามาคุยข้างในเขานั้นก็ให้เธอแนะนำว่ามันควรจะมีอะไรในบ้านหลังนี้เธอนั้นก็แนะนำเฟอร์นิเจอร์กับน้องหมาซึ่งเขาเนี่ยก็หยอดคำหวานว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันต้องมีเธอต่างหากและตั้งแต่นั้นมาเขานั้นก็ตามจีบเธอทุกวันก่อนจะขอพาเธอไปดูว่าเขาเนี่ยซื้อน้องหมาตามที่เธอแนะนำซึ่งเขานั้นก็ชวนเธอเต้นรำและเล่าเรื่องตัวเองมาสามสิบปีก่อนที่เขาเนี่ยเจอรักแรกพบแต่เพราะเขามัวแต่อายจึงได้พลาดจากสาวคนนั้นไปตลอดกาลและรอบนี้เนี่ยเขาจะไม่พลาดเช่นนั้นอีกฟังอย่างนั้นเนี่ยไดอาน่านั้นก็ยอมเต้นรำด้วยแถมดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นมา มาที่เดวิสเขานั้นก็มาเช่าบ้านอยู่ลำพังแต่ก็อดคิดถึงไดอาน่าไม่ได้ก็เลยแอบมาดักเจอเธอและได้เห็นว่าเธอเนี่ยกำลังควงอยู่กับจอห์นเขาเนี่ยเลยเข้าไปต่อว่าและเขาที่เมามากเนี่ยก็ง้างมาจะชกจอห์นแต่ก็ดันพลาดล้มตึงไปจนลูกน้องของจอห์นเนี่ยก็ต้องหามาส่งและได้เห็นว่าเขาเนี่ยติดรูปภรรยาไว้ทั่วบ้าน ในวันรุ่งขึ้นเดวิสที่เริ่มมีสติเนี่ยเขานั้นก็คิดบางอย่างออกก่อนจะไปสมัครงานทำอะไรที่ตัวเองถนัดและสุดท้ายเนี่ยเขานั้นก็ได้มาสอนเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเอาประสบการณ์มาเปรียบเทียบบอกว่าต่อให้เราเนี่ยเป็นแค่อิฐก็ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยจะเป็นได้แค่นี้เพราะอิฐก้อนนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น จากนั้นเพื่อนนั้นก็แวะมาบอกข่าวว่าไดอาน่าเนี่ยขอหย่ากับเขาและเธอนั้นก็จะยกทุกอย่างให้เขาทั้งหมด มาที่ไดอาน่าเธอกับจอห์นนั้นก็มาประมูลภาพซึ่งจอห์นกับคนในงานเนี่ยก็แข่งกันเพิ่มเงินกันทีละหมื่นแต่อยู่ๆเนี่ยกระดานมีเสียงประมูลให้จำนวนเงินหนึ่งล้านซึ่งนั่นก็คือเดวิสนั่นเองโดยเขานั้นก็เอาเงินที่ได้มาในคืนนั้นมาประมูลช่วยเหลือสัตว์ทุกสตางค์เห็นอย่างนั้นเนี่ยจอห์นนั้นก็หลีกทางให้ทั้งสองได้คุยกันซึ่งหมอทั้งคู่เนี่ยอยู่กันสองต่อสองเขานั้นก็เล่าเรื่องงานที่ทำว่าถึงแม้มันจะได้เงินไม่มากแต่เขาเนี่ยก็มีความสุขกับมันและตอนนั้นฝนนั้นก็ตกลงมาแต่ทั้งคู่เนี่ยก็นั่งอยู่อย่างนั้นเดวิสเลยพูดขึ้นมาว่าเรื่องวันนั้นเนี่ยเขาพลาดไปเพราะคนรักกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องลืมแต่มันควรจะให้อภัยในเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งพอพูดจบเขานั้นก็ยอมเซ็นใบหย่าให้เธอจอห์นที่มองดูเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ต่อมาระหว่างที่จอห์นกับไดอาน่านั้นกำลังเดินทางกลับเขานั้นก็ถามผู้ช่วยเรื่องสาวๆในสต็อกผู้ช่วยนั้นก็อ้ำอึ้งบอกว่าทั่วโลกก็สี่สิบคนได้ไดอาน่าที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ช็อกเพราะไหนบอกว่าเขาเนี่ยมีแค่เธอแต่จอห์นนั้นก็ตีหน้านิ่งจนเธอนั้นก็ขอลงจากรถและเขานั้นก็ยื่นเหรียญนำโชคให้เธอเก็บไว้ก่อนจะจุ๊บลากันเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากเธอไปผู้ช่วยนั้นก็สงสัยว่าทำไมจอห์นเนี่ยถึงแต่งเรื่องสาวๆขึ้นมาซึ่งเขานั้นก็เศร้าที่ต้องโกหกเพราะไดอาน่าเนี่ยไม่มีวันมองเขาเหมือนที่เธอมองเดวิสได้เลย จากนั้นไดอาน่านั้นก็จะเดินทางไปหาเดวิสและเธอนั้นก็พลิกดูเหรียญของจอห์นจนได้เห็นว่าทั้งสองด้านมันไม่มีก้อยตั้งแต่แรกถ้ามองเธอนั้นก็ยิ้มออกมา ไม่นานเธอนั้นก็มาถึงที่ที่เดวิสเนี่ยขอเธอแต่งงานและได้เห็นว่าเขาเองเนี่ยก็อยู่ที่นี่เธอเลยเดินไปนั่งอีกฝั่งและกระซิบบอกรักกับเขาเหมือนวันแรกที่เคยพูดไปก่อนจะยื่นมือไปสัมผัสกันไว้ที่สุดท้ายเนี่ยความรักนั้นก็พลัดพวกเขากลับมาที่เดิมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปหกดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยอย่าลืมกดกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ